ช่องติดตามเกษตรมือใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับผมมาพบกับช่องติดตามเกษตรมือใหม่นะก็วันนี้ก็จะมารีวิวติดกล้องวงจรปิดบ้านนะ แต่ก่อนทำงานติดตั้งก็คือ กลับมาจากต่างจังหวัดนะกลับมาบ้านเกิดก็คือจังหวัดพิจิตรก็มีการจัดวิ่งรอบบึงสีไฟนะก็จัดไปก่อนงานวิ่ง 12 กิโลแต่ GPS จับได้แค่ 11.5 กิโลนะ ก็ ทำการออกกำลังกายเช้าก่อนหลังจากเสร็จงานวิ่งก็ลุยงานต่อติดตั้งกล้องวงจรปิดต่อเลยก็คือน้ำท่ายังไม่ได้อาบเลย ก็เบื้องต้นก็คือตอนนี้ติดแค่1ตัวก่อนเป็นกล้องวงจรปิด Wi-Fi นะซื้อมาจากในLazada รวมส่งแล้วก็ประมาณ800 บาทประมาณนั้นครับผมเป็นกล้องวงจรปิด Wi-Fi นะที่บ้านยังไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ลังเลอยู่ว่าจะใช้ติด อินเทอร์เน็ตบ้าน กับ ซื้อเราเตอร์ Wi-Fi ที่ใช้ใส่ซิมนะ ใส่ซิมเทพอ่ะซิมรายปีประมาณ 1,500 บาทมั้งประมาณนั้นครับผม ก็ ตัวนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่อัดจากกล้องวงจรปิดนะ ที่บ้านก็คือใช้ระบบ บันทึกโดย SD card นะ ตอนนี้ ก็อันนี้เป็นไฟล์รูปจาก กล้องวงจรปิด ก็ ชัดพอประมาณก็ โอเคนะก็ความคมชัด ก็ถือว่าผ่านนะ ก็ในกล้องในราคาประมาณนี้ ครับผม ส่วนนี้คลิปก็คือว่าจ้างแมคโครมา ขุด แต่งขอบบ่อใหม่ ก็เป็นรถแมคโครแถวบ้านนี่แหละครับผมก็ จ้างเขามาขุดก็ชั่วโมงละ 1,600 บาท จ้างมาขุดไป1ชั่วโมง 1,600 บาทแต่งขอบบ่อครับผม ส่วนกล้องวงจรปิดที่ทำการติดตั้งนี่ก็คือ ติดก่อน1ตัวก็คือ ประมาณว่ายัง เทสสินค้าดูว่ามันโอเคไหมผ่านไหม ก็สรุปโดยรวมก็น่าสนใจน่าใช้นะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ คง ที่คิดไว้ก็คงน่าจะต้องใช้ เราเตอร์ Wi-Fi แบบใส่ซิมนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กลับมาอยู่บ้านก็ เอาไว้สอดส่องดูแลบ้านสวนตัวเองนะเพราะว่ายังไม่ได้กลับมาอยู่ ก็อนาคตก็จะติดเพิ่มอีกสัก 5-6 ตัวนะติดให้มันรอบบ้านนะแต่ เบื้องต้นก็เทสก่อน ครับผมก็ความคุ้มค่าผมว่า ถ้าติดเน็ตบ้านจ่ายรายเดือนกับซื้อซิมเทพมาใส่ใน เราเตอร์ Wi-Fi นะ ผมว่าน่าจะ คุ้มกว่านะการใช้งาน เรื่องค่าใช้จ่ายนะแต่ ความเสถียรของ เราเตอร์แบบใส่ซิมก็ยัง ไม่ทราบว่ามันจะ ผ่านไหมเพราะว่ายังไม่ได้ลองใช้ตอนนี้ก็คือ ใช้บันทึกแบบ SD card ไปก่อนถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรก็เราก็ไป ลิงก์กับตัวกล้องเอาไฟล์วิดีโอ มาดู ครับผม ก็ ส่วนงานติดตั้งกล้องวงจรปิดตัวนี้นะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะเพราะว่ามันเป็นWi-Fi นะแค่เราเดินปลั๊กไฟ ไปเสียบกับตัวกล้องนะ มีส่วนตัวกล้องมันก็มีอะแดปเตอร์ สำหรับแปลงไฟใช้ในกล้องนะ ก็ ทำการมีกล่องมีเดินสายไฟไป ครับผมก็เดินรอบบ้านแหละไฟแต่ แล้วก็ mark ตามจุดเอากล้องจะติดจุดไหนบ้างครับผม ก็ สำหรับขั้นตอนการติดตั้งกล้องตัวนี้นะก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะทำตามคู่มือเขาได้เลยก็ โหลดแอป สำหรับใช้ดูไฟล์กล้องนะ ครับผม ก็ ประมาณนี้ภาพ ส่วนในตอนกลางคืนก็ชัดพอประมาณนะครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ